สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวหทัยทิพย์ชัยคง เป็นตัวแทนของนักศึกษาพยาบาล วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี นครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้จะพามาพบกับห้องสมุดของเรานะคะ รวมถึงวิธีการใช้และการให้บริการของห้องสมุดของเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ประตูของห้องสมุดของเราจะใช้ระบบอัตโนมัติค่ะ โดยใช้การสแกนใบหน้าเพื่อเข้าใช้บริการค่ะสำหรับผู้ใช้ภายในวิทยาลัยนะคะ ผู้ใช้คนไหนยังไม่ได้สแกนใบหน้าค่ะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของห้องสมุดของเรานะคะ ให้ทำการสแกนใบหน้าได้เลยค่ะเพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้าใช้บริการของห้องสมุดได้เลยค่ะ สำหรับห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องที่รวบรวมเกี่ยวกับหนังสือทางการพยาบาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาต่างประเทศนะคะ และยังมีวารสารทางการพยาบาลต่างๆค่ะ ไว้ให้สำหรับบริการแก่นักศึกษา คณะอาจารย์ หรือผู้ที่สนใจค่ะ นอกจากนี้ห้องสมุดของเรานะคะ ยังมีคอมพิวเตอร์ไว้ให้บริการ เพื่อทำการสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศ ภายในห้องสมุดค่ะ มีจำนวน 2 เครื่องด้วยกันนะคะ ในห้องนี้ของเรานะคะ เรามีโต๊ะเก้าอี้จัดไว้บริการแบบเป็นกลุ่มค่ะ หรือว่ามีโซนส่วนตัวนะคะ ไว้แยกสำหรับแต่ละบุคคลเลยนะคะ สำหรับห้องต่อไปนะคะ ห้องสมุดของเรามีห้องย่อยไว้ให้บริการอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะใช้ทำงานกลุ่ม คุยงานกับเพื่อน หรืออาจจะใช้ conference อาจารย์กับนักศึกษา และสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการเข้าใช้บริการนะคะ สามารถเข้าใช้บริการได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องจองห้องค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์บริการยืมคืนหนังสือ หรือบริการตอบคำถามค่ะ จะมีพี่ๆบรรณารักษ์คอยให้คำแนะนำสำหรับผู้ใช้ที่หาหนังสือไม่เจอนะคะสำหรับผู้ใช้คนไหนที่ต้องการยืมหนังสือ เพียงแค่ใช้บัตรนักศึกษาค่ะ ในการยืมหนังสือณเคาน์เตอร์บริการยืมคืนหนังสือได้เลยนะคะ สำหรับผู้ใช้ที่ต้องการคืนหนังสือหลังจากห้องสมุดปิดนะคะ สามารถคืนหนังสือได้ที่ตู้ Book Drop นะคะ บริเวณหน้าห้องสมุดค่ะ และสำหรับห้องต่อไปนะคะ ผู้ใช้อาจจะยังไม่ทราบว่าห้องสมุดของเรามีห้องไว้สำหรับ relax ด้วยนะคะ ผู้ใช้คนไหนสนใจที่จะเข้ามาใช้บริการ สามารถเข้ามาใช้บริการได้จนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ สำหรับกฎการใช้ห้องสมุดนะคะ ห้ามนำอาหารเข้ามาค่ะ ยกเว้นได้แค่น้ำเปล่า ส่วนก่อนเข้าห้องสมุดนะคะ ถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางรองเท้าค่ะ และนำสัมภาระไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์บริเวณหน้าห้องสมุดนะคะ